สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iTon Graphic นะครับผม วันนี้ต้นก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขการดาวน์โหลดแอปจาก Play Store ไม่ได้นะครับ ซึ่งหลายๆคนเจอปัญหานี้นะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกให้เราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนหาคำว่าการจัดการแอปนะครับ หรือบางเครื่องอาจจะขึ้นคำว่าแอปเฉยๆนะครับ แต่บางเครื่องก็อาจจะขึ้นจัดการแอปนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ ในเมื่อเข้ามาหน้านี้ ให้เราเข้าไปที่คำว่ารายการแอปครับ ในเมื่อมันขึ้นหน้าต่างแบบนี้แล้ว ให้เราเลื่อนหา Play Store นะครับ เมื่อเราเจอแล้วให้เรากดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นให้เราเข้ามาที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ หรือบางเครื่องอาจจะเขียนคำว่าข้อมูลนะครับผม กดเข้าไปเลยครับ ในเมื่อเข้ามาหน้านี้ ให้เรากดล้างแคชนะครับผม ตรงด้านล่างนะครับ เมื่อกดล้างแคชแล้ว ให้เรากดล้างข้อมูลนะครับ มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมา ให้เรากดเข้าไปตรงที่คำว่าปลอดโปร่งนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าแคช 0B ข้อมูลแอป 0B นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดย้อนกลับนะครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ Play Store หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ขีด3ขีดด้านบนซ้ายมือนะครับผม แล้วกดเข้าไปตรงที่คำว่าแอปและเกมของฉันนะครับ ให้เราเข้ามาที่คำว่าคลังนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดลบจำนวนแอปที่มีให้หมดนะครับผม กดตรงที่กากบาทนะครับ ลบให้หมดนะครับ ในเมื่อเราลบหมดแล้ว ให้เราไปดาวน์โหลดแอปที่เราต้องการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีแก้ไขการดาวน์โหลดแอปจาก Play Store ไม่ได้นะครับ บางเครื่องอาจจะแก้ไขตามนี้ไม่ได้นะครับ ไปดูช่องอื่นอาจจะมีวิธีอื่นก็ได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้นด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ